เช้าวันที่ 3 มิถุนายน 2563 เวลา 7 นาฬิกา 30 นาที หลังจากฝนตกมาเมื่อวานนี้ ห่าใหญ่ๆ เช้านี้ก็เลยจะพากันปลูกต้นบักสมมอ แม่นหยังโกดหาหยังบัดนี้ เฮ้ย เอา มึงสิมาเยี่ยวแม่มึงไหนนี่ ห้วย หมาเอ้ย ด่าควายบ่ได้ มันเป็นหมา สิว่าควายเอ้ย ควายเอ้ย ไหนเป็นหมา ยังไงสิมาเยี่ยวคนอยู่นำ ยังไงสิแยงข้างแยงหน้าแยงหลังเยี่ยวใส่กันบัดนี้แหม บ่ต้องเอาอีหยังมาเจาะยากเนาะ เอานี่ละใส่รถ พอแล้ว พอแล้วครับ ปลูกสมมอ ปลูกข้างต้นดู่นี่ละ บ่ต้องคิดภาพว่าคันมันใหญ่มาสิเฮ็ดจั่งใด มันอยู่ข้างกันนี่แหละ สิปลูกยาวไว้นี่แหละนี่ จักสามต้น เอาเสียมมานำเนี่ย เสียม เอามาอันเดียวหนึ่ง เดี๋ยวไปทางพุ้นก็คอกไก่ เอาหญ้าให้ไก่ไปนี่บุนี่ ท่านให้ละมั่งเดี๋ยวบางช่วง อุ้ย ฟ้างามคักเด้อ เหยียบเอา ถุงพลาสติกเก็บพร้อมนะ สีดำ อันนี้ป่านี่สิเป็นป่าดู่ ก็เลยปลูกต้นพุ่นอีกต้นหนึ่ง นี่ไป นี่ไป นั่น นั่น เดี๋ยวไปไกลๆ เห็นป่าหญ้า นี่บักสมอเด้อ สมอมา เอ้ย มันต้องเอากรรไกรมาตัดนี่ออกเด้อเต้ ถ้าบ่ลืมเด้อ ต้นดูตัวนี้ ง่าทั้งนี้ตัดออกเลย เอาไว้ง่าเดียว เนี่ย ลักษณะแบบนี้เอาไว้ง่าเดียวก็พอ บ่แม่นฮอดยามแล้งแล้วมาตัดต้นไม้กันถิ่มได้หรอพ่อใหญ่อะ บอกเราเด้อ คันเห็นเรามาถางอะ เรียบร้อยหมด ต้นอิหยังเนาะ ปฏิวัติเด้ ปักตรงๆ เอาเอียงมาตรง เอียงให้มันตรง บ่ เอา เฮ็ดบ่ได้แล้ว เออ นั่นละ ต้องฟัง ฮะ เอาเถอะบักสมอ เอาต้นอิหยังน่ะ เออ พอสิเอาไปปลูกทั้งข้างนำ มื้อนี้ปลูกต้นสมอก็ปลูกต้นจานให้มันแล้ว ต้นจานให้ปลูกริมพุ้น นี่อยากได้อินทผลัมแล้วมาปลูกคันแทนาเลย พอ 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 เหยียบให้มันตั้งตรง พุ้นน่ะ ไปปลูกพุ้นเงี่ยงพุ้นน่ะ ว่างๆ พุ้นไหม
แม่นอยู่
แม่น แม่น นั่นน่ะ นั่นน่ะ ต่อจากหม่องหั่นน่ะ แถวนั้น ปลูกแถวตรงไปเลย ให้มันเป็นป่าบักสมอซะอยู่นี่ เตะมาพี้ ไปเตะมาพี้บัดนี้ เนี่ย นั่นละ นั่นละ เออ นั่นละ เตะก็ไปปลูกซื่อกันนั่นละ ปลูกมันจีมกันอยู่นี่ละ ให้มันได้เป็นป่าว่านี่ละป่าบักสมอ ปลูกมันเป็นส่วนไผส่วนมันไปโลด ส่วนสมอกับสมอ